Say ừ. đúng oh, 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 hai đồng, hai đồng, đá, Chào Cứ bật đọc bom không có tầm không nhu tay không có Mẹn bò có tay đáy có tay không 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 có ช่เลคขอก้น้ำโยมนยนะสบายดีเด้อเอเด้อุจ้าพี่น้องดูลทุนจ้าเลยุจ้าสบายดีประโอกอนกอดนะกอเจ้าสบายดีดงสบายดีผเพี่น้องพนเจอกันกระบื้ออีกน้องพี่น้องเนาะเปิดคลิปมากก็อยู่พิลาบาทนี่เฮือนชานล้านแป้นของเอจิตคือเก่าขึ้นเริ่มพี่น้องไย กลับสบายดีแล้วสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาดาตูวันนี่กว่ยูเพื่อนนี่กว่าเนาะอ่ากูปิดเนี่ยประตูก็ได้ออกไปกันลืมลือภรราน้องมีมิงไปหาหมอฉันเป็นไอสมบออไอยุทบวยอนยนข้อรักสเออหาก

ว่าเวียดกับกุ๊บเป็นกับก่วรืานี่คือนางแบบว่าจบยุดจบยุแ่นมฮะนี่มีไก่ต้มน้ำปลาอ่าเนี่าโอเคมาลูกเอานี่เด้อหิวเข่าเหมือนพี่น้องเนาะลูกจิ้มมีบ่เลูกจิ้มมีมีมีลูกจิ้มเดลูกจิ้มุดหนึ่งเจ้าแล้วกา เอาย่งประตนฮะได้เบิด์ตดูเงยสบายสบายเขาน่ะคำพูนว่าตำแทอดจิ้นแห้งเท่าเดียวทอดกระดูกคางอ่าเออนี่ทอดกระดูกคางเนาะแมนทอดกระดูกคางแล้วก็อันว่าลวกจิ้มแล้วก็เอาไก่ต้มมันปลาฉชนเป็นพ่อละโอเคคุณกินไหมเงาะไก่ประตูเงินจะพอจะเขากันไหมเออเจ้ากันเนาะเป็นอะไรอยู่นี่ ทั้งนี้ทัมม้งนี้ไปแง่งประตูได้เปิดลิงประตูอยู่นะปัดประตูทั้งนั้นบมเปิดลุงเลยโอ้อเนาะหยุดอืมมันกะโอ้ยเนาะคนจุกเกืยรคนงามก็งามมาเห็ดที่ได้ขึ้นเมฆเจ้าสิเนยวเจ้าบอลเนี้ยไงไหนอ่าป๋าเราบริเนาะเราบริพอใจเลยนะ นมาบบุญกมาหิวเขาวกันนะนี่เนาะเอามามามาฉันบ่มาอยู่บ่เออมาเมียบ่มาหนีวันทุนใดน่ะสิแม่ลุงเฮิรมเหรอเพราะว่าได้ยินเราบ่อยู่เมื่อวานนี่สภามีมาถบายปะไตยุวัดอ๋อเดี้ยมาจอดอยู่นี่แหละพี่น้องมาเด้อบ่บุญเด้อมากินข้าวกินน้ำเด้อหิวเลย

ย่างรถพี่น้องเไยเนาะของดุงเฮิมอ,อ๋อพอดีว่าไปส่งทั้งอันอ่าพ่อของน้องปู่ป่าเพื่อนเนาะกะไปส่งอยู่น้ำยาตีพี่น้องเพื่อนแล้วเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องเไยอ่าก็คงสีบ้ได้เขามาบุญไหว้แล้วล่ะบาทน,นี้เนาะก็คือทั้งดุงเฮิมก็ได้วอาเป็นทีเรียบร้อยกับว่าอ่าให้เด็ดขาดเนะะาะกับทังเบิ้งพี่น้องเไงทำเราเปลี่ยนแปลงตัวเองกับสาธุน้ำตั้งบระตูก็ได้เนาะ เพื่อลูกเพื่อเตา้าเพื่อกบเพื่อคขั้วลูกเมียพี่นอ้องเรื่องเหล่ายาปลาปิ้งนี่ก็าารดดเราว่าเราสิลดเอาวะได้ได้ก็คือว่าวนันี้ยพี่นอ้องเไงว่าวคำละเอียบล้ำเนยียมดเงินในกระเป๋าชิมายเงินในกระเป๋าเขาเนี่นเยเน,นาะซึ่งมันบุรีอยู่แล้วนะพี่นอ้องอ๋อทางประตูไงยังบุรีขึ้นเบิ่งอยู่เนะาะจะเป็นอยนะ่างไรเนี่ยเห็นทั้งอ่า โบเซียงกระใจค่าช่างบ้านน้องปลาเพื่อนเนาะอยู่หน้าเพกพี่น้องเอ้กเรียบร้อยในขั้นตอนบกขั้นตอนสาบเนาะ,ะการแล้วไปขั้นตอนหนึ่งแล้วก็ดีใจน้ำน้องเพื่อนหล้วก็เห็นว่าบัตรบานประตรงประตูอยู่มือเช่านี่กะเนาะเริ่มสิก่อบาน,นั่นแหละพี่น้องเอ้เนาเป็นว่าเนะาะเมื่อนี้ทั้งประตูบด้ขึ้น,นอสิเป็นเมื่ออื่นเด้อพี่น้องเด้อจะได้ขึ้นไปเบืองการเบืองงานทั้งประตูกะ บได้ลังดีบดุรีสักษาเสียเวลามื่อวานนี่ก็สร้างทั้งประตูเพิ่นจัดการคุค้มทกันเพื่อนตั้งเสาเลยวะ่ะนะเพื่อเป็นการเสียเวลาเพราะว่าเสามันมีอยู่3ต้นหนึ่งนะทั้งประตูก็ได้บอกเพิ่นแต่เพิ่นก็ตั้งเรียบร้อยบาทน,นี้นะก็เสียวนะครันได้แล้วเนาะในขั้นตอนนั้นแต่ก็ยังเหลืออยู่ยขั้นตอนอติดบานพี่น้องเไย เว่าเราแก็มาห่อนมาเทิงเลยก็ถามก่อนจักหน่อยนึงพอดีว่าเห็นทั้งลุงเขิมเนาะอ่าแต่มาพี่ก่อนลุงเขิมเขาก็ได้โอกาสสิมาถามทั้งดุงก่อนบาดนี้จักหน่อยนึงดูหน่อยโดยโดยพอดีว่าเห็นเห็นทั้งนั่งลงกับเจือกแหละนั่งลงนั่งลงพอดีว่าเขาจะถามว่าอันท่อนห้องน้ำหรือว่าห้องน้ำเพื่อนนองป่าเพป็นโดย ทางเจ้ามีคร,รบแล้วบ่หรือว่าอะไมีท่อของน้ำนาะแล้วก็มีท่ส้วมจะคุกขนาดบ่ง่ายโดยก็มีอฝาฝาปิดของน้ำฝาปิดฝาเปิดนนนเนาะมีหมดละตัวนี้เนาะนะแปล,ลว่าคือาท่อส้วมหรือพวกท่อแรกเพิ่งจะได้แปดลุงมาแปดมันมันขุดเลือดแหละมันมัน มันอันว่าขุดยังแบบมันลำบากเพราะว่าปกติที่ผ่านมาชิ้มเขาเห็ดมีแต่หกหองหกหกท่อเนาะแม่นแมนมีแต่หกท่อเลยหกท่อนย่างไรมันก็ะโดเต็มเพราะมันถึงสวมซึมหุ้ยหกนี่เกิดเดือแล้วเดือดแล้วทั้งปิดสองอันแล้วก็อ่ากัดสักโค้งลุ้งไปถามน้องฟ้าได้เราอยากได้เอาแบบนั่งยองย่อ๋อแบบนั่งคือแบบแมนนั่งแบบคือเฮือนน้ำน้ำหวานี่โดนเข่าไปปิ่นเวียนปิ่นเวียนอยู่หรือเปล่าเอิงชวโมงอย่างได้ออกมาหรอวะมันเป็นอะไรเนี่เอาลงจากโซขุดโซ สะโคกหรอแบบลงมาบบบหาน้ำล่างอี่หรอวะตรงตุงนุวยหรอมันบวคือได้อยู่ในเมืองหรอในเมืองหรอหงะคาเกิในสี่ชัยโรดหรอวะมีสายน้ำตอกมาว่าขอโทษน้ำน้องว่าอดีได้ไหมเราคอยว่าได้เราเราอยากได้ตัวนี้เล็ซี่เอาว่าเนี่อะไรกันย้าเราเ้าวใส่บุเป็นหรอวะเอาตัวนี้มันง่ายสุดๆสบายเนาะสุดบ้านๆเขากคือก็จะนุตัวยางคนบ้านเขามันเคยใส่แบบนั้นเนาะแมนเมนหรอว่าคือขอเขาของหน้าของในคือไม่แต่เข่าต้มน้ำมันปอดตทอกก็ตามแบบนั่งแบบนั่งแบบนี้ นั่งยังย่อนี่ชวนไลยนี่ชิลเล็กไปนั่งตัวนั่งยังย่อไล่เลยแต่ชวนตัวเขาก็ยังมักนั่งยังย่อได้อ่ามันมันง่ายฮะน้าแบบว่านั่งเลยมีแล้วมีแล้วครบแล้ววัตุนี้โอ้โอเคโอเคเถอะเนาะดีใจเนาะค้าคุดถึงแล้วขันไว้ซัหนค่งขาคุดด้อยค้าคุดขัูไว่า้ซะหนึ่งจังหวะเอ้ามาดิทั้งในว่ายว่เท็านั้นนะคุณนะเอ้าเนาะเอาสบายดีเด้อหิ้วข้าวเราเวียนไปเลย โอ้ปาได้าหันเตัน้องเยตัวัดชนะวัดาจอยมาน้ำเหมือนนี่เนาะเขากำลังสร้างอยู่กี่น้ำกันนี่แหละช่างรถช่างรถช่างเพิ่มอีก่งเอาเอเขาสร้งสาย่างค่ะได้เพิ่มอีกก็ช่างเอาเ้อทอดกูกคางแล้วก็ไก่ต้มน้ำปลาอะไรกันว่าดกจิ้มบ่ดกจิ้มอ่าดกจิ้มเนาะไทล้ใมีเตอ่าว่าเมื่อยังเวลา อ่าพงยาบุษาม้าเลยเขาเขายันยันได้ช่งซ้ำกันนะดยโมีแต่ว่าคันว่าซ้ำเนี่ยมีแต่ว่าอ่ามืออื่นหรือว่ามือใดที่ว่านว่างอะสิจะไปพูดเนาะเจ้าเจ้าอ่าจะดีมื้อนี้ลงมาหาทางให้เอกพี่น้องผัวคือเห็นเนาะมาเคลียกันให้มันตกมันแตกก่อนอืมโดยพงยาเาจะเป็นไดหนที่หนาหน้าสองเท่า โดยนนอสบายดีเด้อเมื่อกี้กับเบกกินเมซอนอยู่กับพดโพดว่าขยันที่กีบวงอ่อนได้อ้อนพดกาแฟเมมซอนนะดึงกาแฟอ่ะดึงไงล่ะมานนำมันนี้เนาะมาโต้วยมานนำมันนี้โดยสบายดีชุจ่าชุจ่าเนาะอห่าเนี่ยพอเห็นในคลิปเม่เจ้านะคือชุจ่าชุจ่าอยู่

ด้วยกอกมาตบ้านฟังเว้านี่นะเป็นเวลาแค่ <c oughs> คำเตอไปไพี่นอ้องเลยไ่มทงไหนแล้วนี่ดยดย้อมันไม่นีนนนนบอกะเขา้ขาไปนี่ละไปชงทั้งไอ้เพื่อนหากองอกมาหนิอพอของน้องนี่แหละวัฒนาปูปลาเพื่อนนี่แหละกะออกไป่งเพื่อนอยู่นะพี่น้องเพื่อนแล้วเรียบร้อยแล้วกลับกลัามาหากิ้นเข้าวานนี้ยากเข้า ກະມາລົດພຸດີຈັ່ງວ່ານັ້ນພໍ່ເລົ່າມາພຸດີເຈິກດນກດກັວ່ານດມຮແອາວ່ານສຮດລຳນຕາກແດຍັຍັາ3 4ນາອງດີຫ້1ຂາດກາແຫະมันລກກາບທນ เดี่ยวเราบ่ทางนานหนก็ได้เดี่ยวเราเราบานนายบอได้เอออืมบานเนาะเนาะเนยแม่แม่โทษโทษโทษเนี่ยอาจจะถอดเกือบบ่เอออันนี้หง่อนบ่ล่ะหง่อนบอแม่หมัดผมแจ็คเนาะมันมันมันดังเหรอเอออ่าอ่ามาไมนได้จนใหญ่พี่น้องในบ้านนี่เป็นชาวอะไร ขักแนี้นี่น้องน้ำมือแล้วซัมซิเก็บเจ้าสร้างแล้วว่ากับเข่ากับน้ำเรียบร้อยแล้วสร้างเพิ่มเรื่อยๆรื้อสร้างอยู่บ่อเงาเห็นดีน้ำอยอะดูจิ้มเหาค่อยยังไม่ได้ปันใดยังไม่ฟันใดบ่สร้างได้กับเราว่ามีเมนูไม่ใกล้เราบ่ะ้องไกลบ่ไกลใช่น้ำปลาเราว่านี่ไดนเมื่อกี้นี่เอ้จิดเราว่าดูเงือัดมากสันว่าสั่น แบบนี้ขาเบิ่งเพื่อนแล้วส่นพี่น้องเลย,ด,ยดีเราเผ่ดไก่แต่น้าไม่ค่อยกินไก่ไตหน้านี่แซ่บอยู่ด้วใช้เวลาอหากใช้เวลาพอสมควรอยู่เปลือกมันสีเปลือยพี่น้องเลยอบเหมือนไงเนอะโดยเดีย๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนบัดน,นี้เนาะนะเบิ่งเนื้อใดวันนี้พี่น้องเลยเข้ามาเราแปลงล่างเราได้บาทน,นี่คำว่าปากกันเพื่อนสีแรงเข้ากันชงนี่โย่คือสีได้แล้วเอ่ะ เรียบร้อยแล้วโอ้โหบอแกเาลืมเบิรงว่าตอนเจ้าน้ามีมี่ยังในใสตรงหันนะเกือปิ้งนัวปะโอ้นึกว่าตัวนี้หันใจมันหั่อยู่น้มันนั่นแฉล่แจวเมนูเด็ดเพินอะไรเมนตัวแจ้วเลยเมนปะแจ๋ว่บแซ่ น็นน่องเห็นน้องจริงๆมันใช่มื่อนอนตำมังามมาคกซีกมีหวยแม่นรถคักว่ะ <c oughs> เออลิงเอากุ้งออกมาหน,าน่เด้อลูกกุ้งสองโตไม้ทีพัดทะเลให้นั่นกระจายเป็นแห้มแข็งบ่ละ่ะอยู่เป็น,นท,ทั้งต้องจูแส่ <c oughs> ยืดข้วแข็งมาใจเย็นนะกระเด็นยากเนะื้อจังว่าน่ะหายใจฟู่ฟู่อยู่ดูนี่ มามาซงโอ้ยคือบอกตมหอมอยู่คักแท้ดีวะเด็กไอ้สไลูกเนไปนั่แต่ละอันโอ้รอเห้พ้อมกันก็ได้โมยากมันมีหมองกวงด้ะมีหมองวางบ่เออเอาเอาเอานาโอ้ดูดจิ้มนวะโอ้อ้บ่้้้ หาแนวจานมะกรูดไปถ่าเด้ดอล่ะเด้ออ่ารอรอก่อนจังหน่อยให้มาครบแล้วก็จังค่อยลงมืออ่ากินพร้อมกันได้พี่น้องมันจังแซ่บเนาะนี่แหละลูกจิมะะกจ้มเราอะอยากกะบวยอยากกิจิบ่อบอเฮ้ยเนาะเอ้ารอก่อนจังหน่อยนึงพี่น้องเไยเนาะให้เตรียมอ่ากับข้าวกับน้ำให้มันครบก่อน เด็กๆจังมานั่งกินพร้อมๆกันเออบึ๊บมาบาดนี้พี่น้องมักแตงหมูกบ่มักแตงเจ้าอ่าล่ะเอาเอาอันกระต๊กมา่กว่ากระต๊กมาเด้อกระต๊กบ่มีเอ้าช่งว่าแท้เจ้าเนาะเอายาวเราเสียไดนี่อ กระตกมาห้องแล้วมีบ่กระตกชาวจีคนมานสี้เงินไดครับเดี๋ยวคนมาเดี๋ยวคนเปิดโต๊ะกล่องนะเปิดอมาเลยีหันีนี้เออไรเฉยผมะตกเน่ยมีตนมาคัดกล่องทีเอะโดนเออเาไม่จะบได้เลยดินี่าชิแต่ค่อยแต่เงียงที่ดีเนื่อยเลยเออเนาะยัง เอาเงาบอกอยู่ทำยู่ทำเอาเงาจะรูกเป็นเงางทำเอาดูดูกเลยแบ่งวันก่อนพี่เราไม่ทำันน้ดูไมแะาเเอาเนาะตูุ้ปรกบนี้เอาเงอ่าอนนี้หลานวอาเจ้าตู้าปบบนว่าให้คำตอบแม่บานนี่ให้คตอบ่ออมันติดกินง่ายกินง่ายด้วย บอกไว้นี่ม <mel od ic> <a> ah. ันจะกินง่ายลูกนะหน่อยดูมาตอบเนาะไทลานทามบอกเออนั่งเกมือนั่งกันเลยเอ๊ะโอ้จำได้จำฮึชูจ่าบอแต่กะจะลืมเด้อโอ้เจอมาถือกระเป๋าอ๋อน้าโห่มองยื่นกระเป๋าเนาะอันนี้นี่ซีเมนกระเป๋าทั้งอันอ่าเมกเกลซื้อมาให้บอกว่ายาวโอเมียนเดยใส่เบอร์หัน อันเดียวกันเลยได้พี่น้องเลยในเจ้าเดียวกันได้โอ้ยบ่อเรื่องนี่มากกันกราบขอบุญขอบคุณเออทางอีพ่ออีเมเพิ่์นมาขอบคุณเลยอ้าวได้เจ้าเจ้าเจ้าทางอีพ่ออีเมเพิ่นเนาะพี่น้องเลยเกี่ยวกับโต๊ะนี่เนาะลายได้เนาะนี่กับของของพ่อค้าเมเพิ่นนี่เอามาเมเพิรนเลยนี่กับเมเ์นท้งไม่ทั้งสมบัติจะได้สิ้นแต่อันนี้ของพ่อแม่ลลายนะเจ้าพีเดียวปวดผู้เนาะลายดีเฉยข้อกับเม โอ้สาธุฉันเนาะดีใจน้ำดีใจน้ำที่ได้เนาะเพิ่นน้ำใจเพิ่นพี่น้องเลยสบายดีเด้อบ่บุญเด้อเจ้าปาถูกมาแล้วสิ้นโค้งมาแล้วพี่น้องคือจะแซ่บแท้เยืมยืมยู่โค้งหมูชิโค้งหมูเหมือนเล้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกินน้ำโดยจ้ำปลาน้มกันข้าวเที่ยงแต่สิเป็นข้าวเล้งเลยล่ะพี่น้องเอ้เจ้าไม่ยังวะ ใช่คือว่านักเรียงแต่ว่าผมดูอุมลานนะกวดล้อก็นี้เนี่ยเราแค่นี้ก็ดีจ้ะเอออ๋อมันยังเหื่อบ่เหื่อเอาถล่มไปวาดนี่พอบุญานว่าเป่าให้ลานในให้ลูกแม่พอดในพี่น้องอากาศดมากกระตุกบุมีติดอะบุมีเลยมีกระตุกอ๋ามีกระตุกคนได้มาห้องหมักแตงโมนี่ลายลี กปนี่ผลนี้อืมท้ายฮ่าจัเอาปาดยยอัน่ปาอยู้อันป่าอยู่ยนี่ปาอยู่นี่ก็เพื่อแช้เจ้ากินน้ำได้ด่าปาอยู่เพื่อนี่เจ้าบริกกินน้ำได้เอจะกินน้ข่บเออเจ้สร้างเป็นแท้นี่บอกว่าเปล่นมันยังอะไรตอนเทียเห็ดนะบเห็ดนะุงเนาะโดยคนอย้ข่อยขาวๆหนึ่งเลยอบริโภคซึกและขาวดิขาว นี่เท้าได้ดำต้องไปเลยเยมัน pues มันก็ย่งเอาเองนี่เหอะต้มเผ็ดเพราะนั้นบ่เจ้าะกะได้มาจมบากระเพาะทียังไม่ได้สั่งนะสั่งมาพักก่อนเบว่าดบกวาจอยจอยฉนน้จะไปตกมุกตกใจไิฉันด้บ่ม่เนาะมั่อยกินม่อว่านี่ไม่เหนื่ยไมาเเลยจะเป็นไม่ก่วยมาเด้อพี่น้องมกินข้าวกินน้ำน้ำกันน้ำเ็แซ่บน้ำกันจ้าวมาเด้อพี่น้องเด้อ มาปุ๋ยกระทอดกรอบๆเลยอืมมันกระหย่ำใช่เหมกันมันกระคักแล้วเนาะแค่นอาจารย์ใช่ไหมแตงโมนอะเอาบอกเนา่ยมาล้วทั้งลานเอามาให้เลยนี่แหละกระตุกกระตุกบ่เนี่ยกระตุกแล้วนี่มันหมูมีกับจานแทนบอกเนี่ยไปโดยเอ๊บคับก็ดีมาไม่มาบุญเลยที่สองมาบุญไหมบอแล้วขออนุญาตชิมมึงนี้ด้วย เห็นกินรถมาแม่ตัวนึงกระดูกอ่อนพี่น้องนะมากินข้าวกินน้ำน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง FC ควรจะดีบริสุทธานเนาะมาเด้อมาเด้อมาไปเด้อหนุ่ยหนุ่เด้อเนาะคัดคัก๊อกก๊อกกับพวกเขาจัง่าจังลรอกันเนาะเลยก็มึงัม่หาเลยนี่มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อบรรยากาศช่วงเที่ยงเที่ยงหมดละ เฮ้ยวอนคอนแน่เนาะบายไปลูกอบายบาลูกบายลกฮะบายก่อนอ่ะจักคือไปทางไหนมเป็นกล้องพไปทางเพชรไปทางชัอ่ะบาาถ้าบุทูจ่า่ชมไดฮจี้เพนบูได้ชนชานัเดียเนี่ยบ๊ายบายเอ๋ทุทุทุจ้าทุจาทุแเอทุจ้าดีไเล็บดีไทุจ้าทุจ้า เออจากเนาะูือกล้องพ่อกล้องแม่คัดจิ้งหรีพี่น้องไงเอาหมดมีข้าวเหนียวบ้างหืมข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวมากก็ได้เนาะข้าวเหนียวมากเลยใครยังไม่อยากกินเอาเอาเอาสนมากมากพี่น้องไงมีมังคอกันเนาะเสียบแด้วถอดกระดูกเนาะกินรับพี่น้องมากินเข้ากินน้าน้อกันไหมมาเด้อม่เด้อพี่น้องเด้อกินเข้านต้อกันเอาลุงขอย่าซิมก่อนเด้อพี่น้องมาเฮ้ยนี่เราบอกกวบ เอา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 เป็นยังไงปากโป้งบาดนี said, ่ล <phải be found uno> yeah, you know? ูกหมูทอดแล้วทางนี้กันปุ๊บเมื่อสมฉัญญาณกันที่ดี๋ินมีอายกันยังใครอยู่นอกหอยนาะเบิดปากเจ้าบาดี่ดินแซ่บโอ้แซ่บเลยบาดนี่เออเจ้าที่นอนไงจับคนท้อบาดหนึ่งเด้อนัวนั่นอะไรนี่เจ้าจับเพชรเห้ยจับเลยกระดาษที่น้องนไยเนาะมาได้สามลายนั่นไอ้เห็นไข่แขวค่อว่าแขวบวมแยว Qua quá kín quá kín bung này nó mãi là bạn níp nóng ngày cao nam chămpa mắc bany nó bom bom ba chói và sân nó kín khó thiên nắp vào nhung kỳ nén mà nhang yu bóng xào hùng này mhmm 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 chỉ mhmm mhmm อ้าพี่น้องเลยว่าอะไรทั้งมาต้นกดใจบัวเด้ว่าจะจับกล้องนี่หมวท่านมูได้เนาะบอสิไปกันแล้วคอยดูกันเนาะหัวท่านได้รุงเพิ่มก็บุญนี่มิถุนตึงเก่งจับนี่จามก้นนี่หมวท่านได้เนี่ยนี่ไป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 ก้อนบอกปัดในได้เบิดแต่บุนทั้งนี้เนาะเอาสบายดีเด้อบุญทุกคนเด้อไปพี่น้องเลยเจอกันคลิปหน้าไปก่อนสบายดีเด้อพี่น้อง